สวัสดีครับ พบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมพี่น้อง สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย รีวิวการใส่ ชุดงานเลสใส่ที่ใส่กระติกน้ำแข็งนะครับ มาใหม่เลยสวยๆเลสสามศูนย์สี่ขัดเงาวิบวับวิบวับ สายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทยจัดไป ตัวนี้เป็นงานเลสนะครับ งานเลสขัดเงาสวยๆเลย ที่ใส่กระติกน้ำแข็งนะครับ ตัวใหม่ของค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ งานสวยๆเลยครับ อย่างหนาครับเลสอย่างหนาครับ แข็งแรงรับรองได้เลย ก็จะมีตัวยึดนะฮะ ตัวนี้จะมีตัวยึด สอง สองที่นะฮะ หนึ่งที่นะครับผม ตัวนี้ตัวที่สองก็ตัวด้านล่างนะครับ ครับ วิธีใส่นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตนะฮะ ตัวนี้จะ เป็นตัวน็อตครับ ติดกับไฟเลี้ยวด้านหลังครับบังโคลนฝั่งขวานะครับ ของตัวรถนะครับ ตัวนี้ตัวยึดบังโคลนนะครับ ตัวนี้ตัวน็อต อีกตัวหนึ่งก็คือตัวยึดหลังคาด้านบนนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ อ่าใส่ง่ายครับ เดี๋ยวช่างใส่ให้ดูครับคลายน็อตครับ คลายน็อตครับประแจขันออกนะครับ ตรงที่ยึดตรงบังโคลนตรงข้างไฟเลี้ยวนะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ นี่ ใส่ได้ง่ายครับ ใส่เองได้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเรา ตัวหนึ่งก็คลายน็อตครับ ตรงหลังคานะครับ ตัวหลังคา แสดงว่าเสร็จนะครับ มีน็อตแค่สองตัวครับ รับรองว่าแข็งแรงครับ รับน้ำหนักได้เยอะครับ ทีนี้ก็เอาตัว ที่ใส่กระติกน้ำแข็งแบบเลสนะ ดูนะครับพี่น้อง ตรงรูครับน็อตตรงรู ขันเข้ารูเดิมนะครับ นี่ ไม่ถึง สองสาม นาทีก็เสร็จครับ ใส่ง่าย เป็นงานเลสขัดเงาสวยๆครับ แข็งแรง ทีนี้ก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ปรับให้ตั้งฉากก่อนนะครับ ปรับตัวนี้ให้ตั้งฉากก่อนนะครับ อ่า ปรับให้ตั้งฉากนะครับ เดี๋ยวช่างเขาขันให้ดู ช่างโอมนะครับ service ครับ บริการ service ให้นะฮะ ช่างโอม คูต้าซิ่ง ขันน็อตนี่ตึงมือให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ให้ตึงมือเลยสองทั้งสองตัวนะครับ แน่นๆตึงมือเลยเอาตัวบนอีกแน่นๆอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าให้ตึงมือ แน่นหนาครับขนาดจับรถนี่โยกได้เลยครับแข็งแรงครับพี่น้อง สำหรับสายซิ่งทั่วไทยครับสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก สามนะ สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สองครับ แข็งแรงขนาดจับรถนี่โยกได้เลยนะครับ หรือทักที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งหรือเป็นกิ่งท่อรถไถซิ่งนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย มาแนะนำสินค้าดีๆครับการใส่ง่ายๆครับใส่ตัวเองได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ